วันนี้นะครับผมเรียกได้ว่าผมอยู่กับรถเบนซ์ยอดนิยมนะครับผมที่ขายดีที่สุดในตระกูลเบนซ์เลยก็ว่าได้นะครับผมผมต้องบอกเลยว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ และคันนี้วิ่งมาแล้ว หกหมื่น กิโลเท่านั้นครับ รถคันนี้สามารถชาร์จแบตได้แล้วนะครับผมคือราคาเนี่ยคือเท่ากับพวก Camry ป้ายแดง Civic ป้ายแดง แต่คุณได้ขับเบนซ์รถภูมิฐานแล้วก็ออปชั่นฟังก์ชันที่เยอะมากๆ นี่ออกห้างมา สอง ล้านกว่าครับ แต่พอเป็นรถ used car มือ สอง จอดที่ MUNGGON Used Car แล้วเนี่ย ราคาเนี่ยหายไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ไปเลยครับสำหรับคนที่โอนเร็วนะครับผม รับไปเลยครับส่วนลดทันที หนึ่งแสน บาท สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเจอกันกับผมอีกแล้วนะครับ MUNGGON Used Car คนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับผมเรียกได้ว่าผมอยู่กับรถที่ New Alive เข้ามาใหม่นะครับผมเข้าใหม่ยังไงเพิ่งมาเมื่อวานเลยครับ วันนี้รีบมาจับรีวิวให้ทุกท่านได้ชมเลยนะครับผมวันนี้นะฮะใครที่กำลังอยากได้เบนซ์สภาพสวยๆเลขไมล์น้อยๆ ต้องชมคันนี้เลยครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาชม Mercedes-Benz C สามห้าศูนย์ E Avantgarde ครับผมนะครับผมคันนี้นะครับเป็นรุ่นที่ผมบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่ยอดนิยมมากๆ และราคาเนี่ยไม่ได้แพงมากไม่ได้แรงจนเกินไปเลยนะครับผมคันนี้นะครับอยู่กับ Mercedes-Benz C สามห้าศูนย์ E Plug-in Hybrid ครับผมรถคันนี้นะครับมาในปี สองพันสิบแปด ครับผมและคันนี้ใช้งานมาน้อยมากๆครับคันนี้วิ่งมาแล้ว หกหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับผมและต้องบอกเลยว่าเลขไมล์เนี่ยคือน้อยมากๆนะครับ หกหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของรถคันนี้กันครับนะครับผมคันนี้นะครับคือ Benz C Class นะครับก็จะได้บอดี้ที่เป็นบอดี้ซีดานขนาดกลางนะครับผมและคันนี้พิเศษสุดๆเลยครับคันนี้ได้ในส่วนของสีที่เป็นสีพิเศษครับเป็นสีเทา Selenite Grey ครับผมสีตัวนี้เนี่ยคือให้อารมณ์ความหรูหรามากๆครับพอมาอยู่ในรถเบนซ์เนี่ยผมว่าสีเนี่ยคือดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับผมนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดรถรุ่นนี้กันครับนะครับเดี๋ยวเริ่มจากบอดี้ข้างหน้าครับผมบอดี้ข้างหน้าเนี่ยคือตรงตามสไตล์รุ่น Avantgarde เลยครับก็จะได้ส่วนของจังหน้า Diamond Grille นะครับผมแล้วก็กันชนหน้าเนี่ยคือตัดโครเมียมนะครับผมดู contrast กับตัวกันชนที่เป็นตัดดำตรงนี้ด้วยนะครับผมในส่วนของไฟหน้าครับก็เป็นไฟหน้าตัวท็อปสุดเลยนะครับผมเป็นไฟหน้า แอล อี ดี High Performance นะครับผมไฟหน้าตัวนี้เนี่ยก็จะมีระบบไฟ Daytime Running Light เปิดปิดออโต้แล้วก็เลี้ยวตามพวงมาลัยด้วยนั่นเองครับผม นะครับผมดีไซน์คันนี้สวยมากๆครับดีไซน์สวยมากๆเลยนะครับผมสภาพเนี่ยคือรถใหม่ป้ายแดงและคันนี้เป็นรถศูนย์ Star Fat Authorizing Dealer ด้วยนะครับผมคันนี้รถศูนย์นะครับ นะครับผมมาครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ body กันบ้างครับ body คันนี้ก็เป็นซีดานสี่ประตูอยู่แล้วเนาะสัญลักษณ์ข้างๆก็จะบ่งบอกครับว่าคันนี้เป็นรุ่น Plug-in Hybrid ครับคันนี้สามารถชาร์จแบตได้นะครับผมแล้วก็สามารถปรับโหมดได้ว่าเราจะใช้โหมดอะไรจะใช้โหมดน้ำมันล้วนหรือไฟฟ้าล้วนหรือว่าไฟฟ้าคู่กับน้ำมันนะครับผมสามารถปรับได้เลยนะครับผมก็ประหยัดน้ำมันมากๆแล้วก็ สามารถเลือกโหมดได้ด้วยนะครับเข้ากับช่วงน้ำมันในตอนนี้เพราะช่วงนี้น้ำมันแพงนะครับลองมาเล่นตัวนี้นะฮะบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันโคตรๆครับผม ตอนนี้นะครับเราเข้ามาอยู่ในส่วนของภายในห้องโดยสารของ Benz C สามห้าศูนย์ อี แล้วนะครับผมภายในคันนี้นะครับก็จะได้ในส่วนของสีดำนะครับผมแล้วก็ตัดลายไม้ตรงนี้นะฮะเป็นลายไม้สีดำเช่นเดียวกันนะครับก็ดูสวยงามมากๆนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่แล้วเรียบร้อยก็จะได้ในส่วนของออปชันใหม่ๆที่ add on เข้ามามากยิ่งขึ้นนะครับผมเดี๋ยวเริ่มจากกุญแจครับกุญแจเขาจะเป็นประมาณนี้นะฮะ ตัวนี้คุณสามารถเหยียบเบรกแล้วกดปุ่ม start ได้เลย นะครับผม รถคันนี้ start แล้วนะครับแต่เสียงเนี่ยเงียบมากๆนะครับผมคันนี้เนี่ย สตาร์ทด้วยระบบไฟฟ้าก็ได้แล้วก็ระบบน้ำมันก็ได้นะครับผมนะครับผมพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ครับแบบสามก้านนะครับผมจับกระชับมือมากๆเลยนะครับคันนี้นะฮะแล้วก็มี paddle shift ข้างหลังด้วยสามารถ shift เกียร์ได้นะครับตัวนี้ตัวนี้จะได้เป็นเกียร์คอเจ็ด speed มาให้นะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็พร้อมกับ paddle shift นะครับ ประมาณนี้คันนี้ใช้งานมาแล้ว หกหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นนะครับคือบอกเลยไมล์น้อยมากๆนะครับผมไมล์เรียกได้ว่าคือเหมือนใหม่ป้ายแดงแต่คุณประหยัดกว่าป้ายแดงไปแล้วประมาณล้านหนึ่งนะครับผมสำหรับคันนี้นะฮะ นะครับผมประมาณนี้เลขไมล์ หกหมื่น กิโลนะครับผมแล้วก็ในส่วนของจอตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงออปชันกันบ้างนะครับผมตัวนี้ก็จะได้เป็นจอตัวใหม่แล้วก็ controller ตัวใหม่นะครับมีระบบ touchpad มาให้ ได้เล่นด้วยนะครับสามารถใช้นิ้วสัมผัสอย่างนี้ได้เลยนะครับเหมือนจอ iPad เลย นะฮะ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเริ่มจากปุ่มครับมีปุ่มอะไรบ้างเดี๋ยวเริ่มจากฝั่งซ้ายสุดนะครับตัวนี้จะเขียนว่า Dynamic นะครับผมตัวนี้คุณสามารถที่จะปรับโหมดการขับขี่ได้นะครับมีประมาณห้าโหมดหลักๆนะครับมี Sport Comfort Sport Plus Individual แล้วก็โหมด Eco นั่นเองครับสามารถปรับได้เลยนะครับถ้าสปอร์ตเนี่ยก็พวงมาลัยจะ หนักขึ้นนะครับผมช่วงล่างจะ firm ขึ้นจะแข็งขึ้นนะครับผมถ้า Comfort ก็ขับสบายๆนะครับในบ้านเราเนาะนะครับผมประมาณนี้ถัดมานะครับผมจะเป็นปุ่ม ยกโช้คขึ้นนะครับคันนี้จะได้เป็นโช้คไฟฟ้านะครับแล้วก็จะสามารถกด lifting ได้เนาะคันนี้จะทำให้รถคันนี้สูงขึ้นนะครับเผื่อเวลา เวลาเจอหลุมหรือว่าเจออะไรอย่างเงี้ยขึ้นทางเนินสูงๆก็สามารถใช้ โช้คตัวนี้ปรับเพื่อให้รถคันนี้สูงขึ้นได้นั่นเองครับผมถัดมานะครับจะเป็นรูปเหมือนแบตเตอรี่นะครับคันนี้ก็คือโหมดตัวนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของปรับนะครับว่าเราจะใช้โหมดอะไรจะใช้โหมด Hybrid โหมด E Mode หรือว่าจะเป็นโหมด E Save นะครับผมหรือว่าจะใช้โหมด ไฟฟ้าล้วนก็แล้วแต่เราจะปรับออปชันได้ตรงนี้เลยนะครับแล้วแต่เราจะกดนะครับประมาณนี้แล้วกันคือออปชันคันนี้คือใหม่มากๆนะครับออปชันเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันในส่วนของจอตรงนี้บ้างครับว่ามันใช้งานยังไงเนาะคันนี้อ่าเดี๋ยวเริ่มจาก Dynamic ครับคันนี้จะสามารถ เซตช่วงล่างได้นะครับผมว่าเราจะเอาช่วงล่างแบบไหนตัวนี้นะครับ suspension นะครับจะเอาโช้คแบบ Comfort Sport Sport Plus นะครับผมถ้า Sport Plus ก็โช้คแข็งไปเลยนะครับผม ในโหมด Config นะครับคันนี้จะสามารถ Config เครื่องยนต์แล้วก็ช่วงล่างแล้วก็ระบบการขับขี่ได้เลยนะครับปรับตามใจชอบได้เลยนะฮะตรงนี้นะฮะในโหมดของ Dynamic Select นะครับถัดมา ก็จะมาดูในส่วนของ Option เนาะคันนี้ฝาท้ายไฟฟ้า นะครับผมแล้วก็มี Ambient Light ด้วยนะครับสามารถปรับสีได้นะครับคันนี้มีสีเรียกประมาณสามสีเลยนะครับจะเอาสี Polar นะครับสีขาวหรือสีโซล่าได้หมดเลยแล้วแต่เราจะปรับสีนะครับคันนี้สามารถปรับสีภายในรถได้ด้วยนะครับออปชันนี่คือเยอะมากๆนะครับต้องเลือกเล่นดูนะครับคือออปชันเต็มแล้วกันตีไปอย่างนี้แล้วกันครับและรถคันนี้เนี่ยคือมีโหมดช่วยการขับขี่ด้วยนะครับมีโหมดเวลาเรารถออกนอกเลนนะครับตัวนี้ก็จะมีสัญญาณบอกด้วยว่ารถคันนี้ขี่ออกนอกเลนแล้วนะแล้วก็ระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับเวลารถคันหน้าจะมาใกล้รถเรานะตัวนี้ก็จะช่วยเบรกขึ้นมาให้ด้วยนะครับก็คือออปชันการ safety เนี่ยคือคุ้มค่ามากๆและรถคันนี้คือราคาเนี่ยคือเท่ากับพวก Camry ป้ายแดง Civic ป้ายแดงนะครับผมแต่คุณได้ขับ Benz รถภูมิฐานแล้วก็ออปชันฟังก์ชันที่เยอะมากๆนะครับผมใครหา Benz มือสองอยู่นะผมบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์มากๆครับ นะครับผมประมาณนี้แล้วกันครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ เบาะกันบ้างครับตัวนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าเต็มตัวนะครับตรงนี้ ซ้ายขวามีมาให้นะครับสภาพคันนี้คือ รถมือเดียววิ่ง หกหมื่น โลนะครับคันนี้สภาพคือสวยมากๆคันนี้หลับตาซื้อได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของท้ายของรถคันนี้กันบ้างครับผมคันนี้นะครับก็จะเป็นท้าย ตรงรุ่น C Class เลยนะครับจะมีโลโก้บอกนะครับผม ซี สาม ห้า ศูนย์ อี นะครับ E ที่ย่อมาจากคำว่าเป็น Plug-in Hybrid นั่นเองครับผมนะครับผมก็เป็นรุ่นใหม่แล้วเรียบร้อยเนาะในส่วนของไฟท้ายครับไฟท้ายเนี่ยจะสวยมากๆไฟท้ายเป็นไฟ แอล อี ดี วิ่งเป็นเส้นตรงนี้มาให้นะครับคือถ้ามองผิวเผินเนี่ย E Class กับ C Class ตัวใหม่เนี่ยคือไม่แตกต่างกันมากนะครับผมถ้าใครดูไม่ออกก็จะคิดว่าเป็นรุ่นเดียวกันของรุ่น Avantgarde ครับก็จะได้ส่วนของโครเมียมตัดมาให้นะครับผมเซตข้างหลังทั้งเซตเลยนะครับแล้วก็ diffuser มีท่อคู่ออกมาให้นะครับตัวนี้ก็เป็น diffuser หลอกๆมาให้นะครับผมให้ดูความสวยงามมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็ parking sensor นะครับแล้วก็คันนี้มีในส่วนของกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนั่นเองครับผมนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ท้ายของรถคันนี้ครับคันนี้นะครับได้ในส่วนของท้ายเป็นท้ายไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับผมประมาณนี้ท้ายก็จริงๆอ่ะเก็บของได้พอสมควรครับแต่คันนี้มี แบตเตอรี่ไฮบริดมาด้วยก็จะตรงนี้ก็จะสูงขึ้นมานะครับผมผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ารถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับอาจจะมีริ้วรอยฝุ่นหรือว่าอุปกรณ์ของเจ้าของเก่ายังอยู่นะครับผมก็เรารีบมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมก่อนเพราะรถคันนี้มันสวยมากๆครับผม นะครับประมาณนี้เก็บของได้พอสมควรครับแล้วก็ เวลาปิดครับกดปุ่มตรงนี้ได้เลย นะครับท้ายก็จะปิดลงมาให้ อัตโนมัติเลยนั่นเองครับรถคันนี้สามารถ ชาร์จแบตได้แล้วนะครับผมนี่เลยนะครับทั้งประหยัดน้ำมันแล้วก็ชาร์จแบตได้ด้วยสามารถที่จะ ขี่ในโหมดไฟฟ้าล้วนหรือใช้น้ำมันก็ได้ครับผมเดี๋ยวเรามาดูส่วนของห้องเครื่องของ Benz C สามห้าศูนย์ อี คันนี้กันบ้างครับผมคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผมถ้าเป็นเครื่องยนต์ที่มีระบบไฟฟ้ามาด้วยเนี่ยโลโก้ของเขาจะเขียนว่าเป็นไฮบริดตรงนี้มาให้นั่นเองครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ นะครับผมแล้วคันนี้ให้พละกำลังแรงม้ามาสูงสุดเนี่ยเฉพาะเครื่องยนต์อย่างเดียวเนี่ยสองร้อยสิบเอ็ดแรงม้าแต่ถ้าบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าไปอีกนะครับคันนี้รวมๆเนี่ยก็จะได้ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบกว่าแรงม้าเลยนะครับผมคือแรงม้าเนี่ยคือแรงมากๆนะครับสองร้อยเจ็ดสิบกว่านะครับผมแล้วคันนี้มาพร้อมกับเกียร์ที่เป็นเกียร์ เจ็ด G Tronic หรือว่าเกียร์ เจ็ด Speed นั่นเองครับผมคันนี้ก็จะ การตอบสนองเกียร์เนี่ยการเปลี่ยนเกียร์เนี่ยก็จะเร็วขึ้นเพราะมันเป็นเกียร์ปีใหม่ๆตัวใหม่ๆแล้วนั่นเองครับแต่สิ่งสำคัญเลยที่ผมอยากให้ทุกท่านได้ชมก็คือสภาพครับรถคันนี้สภาพคันนี้สวยงามมากๆนะครับผมน็อตเนิร์ดนะครับเดี๋ยวให้ดูน็อตนะครับน็อตเนิร์ดฝากระโปรงเนี่ยไม่เคยมีการขยับใดๆทั้งสิ้นนะครับผมซอกในเดิมจากโรงงานนะครับผมคานหน้าเนี่ยคือเดิมจากโรงงานเลยมอกเนี่ยจากโรงงานยังอยู่ครบแผงกันความร้อนเดิมจากโรงงานต่างๆเนี่ยยังอยู่ครบหมดนะครับผมรถคันนี้เนี่ยไม่เคยเก็บสีสักชิ้นนะครับผมโดยรวมรถคันนี้คือสวยเหมือนใหม่ป้ายแดงเลยนะครับผมรถของเรานะครับมี warranty นะครับผมรับประกันสภาพตัวถังให้นะครับว่าเดิมจากโรงงานไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อหรือผิดกฎหมายใดๆมาครับผมถ้าลูกค้าไปเช็คมาว่ารถของผมเนี่ยมีอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อนะครับผมเรายินดีซื้อคืนเต็มราคาที่คุณซื้อไปนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวรถ Mercedes-Benz C สามห้าศูนย์ อี คันนี้ครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับและราคาเนี่ยประหยัดกว่าป้ายแดงไปมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมใครที่สนใจรถคันนี้นะครับผม ติดต่อมาผ่านช่องทางข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผมมือหนึ่งป้ายแดงเนี่ยคือแพงมากๆแต่วันนี้ MUNGGON Used Car ผมขอสนับสนุนขายราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทครับย้ำนะครับ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท แต่เพื่อฉลองเปิดโชว์รูมใหม่นะครับผมราคานี้ผมไม่ขายครับ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น ไม่ขายครับสำหรับคนที่โอนเร็วโอนไวนะครับผมผมให้สำหรับคิวท่านแรกเท่านั้นนะครับที่สนใจนะครับคันนี้นะครับหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นไม่ขายเอาส่วนลดพิเศษไปเลยครับ หนึ่งแสน บาทครับ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นไม่ขายครับเอาไป หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น พอครับผมนะครับผมรับไปเลยครับส่วนลดเต็มๆจากผมนะครับ หนึ่งแสน บาทไปเลยนะครับคันนี้นะฮะสามารถซื้อสดก็ได้หรือว่าจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้ครับคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เกือบเต็มนะครับอยู่ที่เครดิตของลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับผม นะครับผมก็ฝากไว้แล้วกันครับสำหรับ Benz สักหนึ่งรุ่นนะครับใครที่กำลังมองหา Benz มือสองเลขไมล์น้อยๆนะแล้วก็ราคาประหยัดประหยัดต้องมาชมคันนี้เลยครับผมนะครับผมก็ก่อนจากกันวันนี้นะครับอย่าลืมทุกท่านนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมยิ่งกดแชร์เยอะคนยิ่งเห็นมากขึ้นนะครับแล้วก็มีค่าแนะนำให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่กดแชร์นะครับมีค่าคอมให้อีกนะครับผมก็ช่วยกันกดแชร์เยอะๆนะครับ นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็จบกันไปที่เรียบร้อยกับการรีวิวนะครับผมใครที่ชอบก็ติดต่อมาได้นะครับสำหรับวันนี้นะผมกับทีมงานศูนย์รวมและบ้านละเอียดและ MUNGGON Used Car ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ